ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกนักเรียนทุกๆท่านนะครับนะขณะนี้เองนะครับนะทางผมจะแนะนำสำหรับนักเรียน ที่เขาเรียกว่าได้ถูกระงับในเรื่องของการเป็นสมาชิกนักเรียนนะครับ นักเรียนเองนะครับก็จะได้ข้อความและก็คลิปวิดีโอที่อาจารย์กำลังพูดคุยอยู่ในขณะนี้สำหรับเพื่อนนักเรียนนะครับที่มาแล้วเนี่ยถ้าหมดอายุแล้วนะครับทางอาจารย์จะระงับการเข้าสู่ห้องเรียนแบบชั่วคราว ชั่วคราวนะครับวันที่เราหมดอายุอาจารย์ก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งเดือนหรือว่าเกินมากเกินไปเนี่ยอาจารย์จะตัดออก ท่านก็สามารถที่จะต่อเข้ามาได้นะครับฉะนั้นการต่อเข้ามาถ้าหลักสูตร แอล ซี ดี ก็จะสามร้อยบาทต่อสามเดือนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าจะเอาหนึ่งปีก็คือเก้าร้อยบาทถ้าเป็น ซี อาร์ ที ก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบบาทต่อสามเดือน แปดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งปี ท่านสามารถที่จะต่อเข้ามาได้นะครับนะฉะนั้นแต่ละท่านที่เข้ามาเนี่ยผมจะทำการตรวจสอบนะครับก็ขอฝากเอาไว้ว่าการที่อาจารย์ตัดนะครับนะรูปแบบก็คืออยู่ในรูปแบบการระงับเท่านั้นเองนักศึกษาสามารถที่จะเขาเรียกว่าโอนเงินเข้ามาเพื่อที่จะต่อกับอายุได้นะครับอายุที่หมดวันที่เท่าไหร่ เวลาต่อเราก็จะต่อกลับคืนมานะครับสำหรับผู้ที่หมดนานๆอาจารย์จะไม่อนุญาตให้ต่อนะครับ จะไม่อนุญาตให้ต่อนะครับก็จะเป็นการสมัครเรียนใหม่เริ่มสามเดือนใหม่นั่นเองนะครับนะก็หวังว่าลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับผู้ที่ หมดอายุแล้วสำหรับ การต่อ เรียนออนไลน์นะครับนะท่านก็สามารถที่จะเพิ่มเติม ในการเรียนรู้ตัวนี้ได้นะครับนะอาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้นะครับนะเพื่อที่จะให้นักศึกษาของอาจารย์เองนะครับสามารถที่จะเข้าใจนะครับนะแล้วก็ แก้ไขในเรื่องของอายุสมาชิกที่หมดได้อย่างถูกต้องก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษานะครับอาจารย์ทำคลิปนี้เอาไว้ หากสงสัยนะครับก็ไลน์เข้ามาบอกอาจารย์ได้นะครับนะไลน์ก็เบอร์เดิมนะ at ps สองศูนย์หนึ่งแปดนะครับ at ตัว A กลมๆก่อน พี เอส สองศูนย์หนึ่งแปด ก็คือไลน์ที่เราสมัครเรียนกับอาจารย์นั่นเอง เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าใช้ไลน์ตัวนี้เข้ามาสื่อสารกับอาจารย์ได้นะครับนะต่อจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการต่อซะอาจารย์ก็จะต่อกลับคืนเหมือนเดิมนะครับนะก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับจะให้คำแนะนำนักศึกษาของอาจารย์ได้อย่างถูกต้องนะครับพบกันสำหรับการเรียนครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ข่าวสารเรื่องนี้อาจารย์ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ